สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำข้าวลืมผัว ไข่ดาวค่ะ ทำแบบไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้ ข้าวลืมผัวไข่ดาวจ้า กระทะไร้น้ำมันนะคะ จะทำข้าวลืมผัวไข่ดาว ใครเคยทานหรือเปล่าคะ <coughs> เดี๋ยวนะคะ ข้าวลืมผัวไข่ดาวค่ะ เอาใส่ช่วงกลางไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ รอทานด้วยกันค่ะ ข้าวลืมผัวไข่ดาวค่ะ ลองทำทานนะคะ เราจะมาใส่ซอสที่หลังก็ได้นะคะ นี่คือข้าวก่ำบ้านเฮาล่ะเพื่อนๆ เพิ่นก็เอิ้นหลายอย่างมากคำเนาะ ว่าเอิ้นไข่ดาวลืมผัวว่าซั่น เฮาก็ทำไปเนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆ ลองทำกินดูได้นะคะ <coughs> ใครอยากกินแบบยายโสก็ทำกินได้ค่ะ นี่คือไข่ดำ ไข่ดาว ดูแล้วก็น่าทานอยู่นะคะเพื่อนๆ มันจะได้รสชาติแบบไหนก็มาลองทานกับยายโสบ้างเด้อ กำลังทำค่ะ ทำไข่ดาว ข้าวก่ำหรือว่าข้าวดำลืมผัว <laughs> รอทานด้วยกันจ้าเพื่อนๆ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ ไม่เป็นตาแซ่บอยู่เด้เนาะ เว้าแล้วก็ได้ แต่ยายโสจะไม่ใส่อะไรนะ ซอสอะไรยายโสก็ไม่ใส่ เอาแต่ข้าวก่ำ แล้วก็ไข่ดาวค่ะ ใส่แค่นี้พอ แต่เราก็จะกลับทางหน่อยนะ กลับด้านกลับทางเนาะ มันจะเป็นข้าวก่ำลืมผัวหรือลืมอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ว่าจะอร่อยขนาดไหน ผ่อนไฟนิดนึง <coughs> เนาะ รอกินกับยายโสเด้อ ลองกลับทางก่อนเด้อว่ามันจะเป็นยังไง ว้าว กลับได้อยู่นะ ได้อยู่นะคะ <coughs> กลับทางได้แล้ว ตอนนี้ก็กลับด้านหน่อย มันจะได้อุ่นๆ เนาะ จะได้ร้อนๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บไม่ได้เลยเพื่อนๆ น่ากินอยู่นะคะ เห็นไหม ไข่ดาว ข้าวลืมผัว ขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณผู้ส่งดาวและคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ